อู้ล็อกไว้ ดู โอ้นี่ตัวนึงนี่ตัว นี่ครับพี่น้อง สวย
ดำๆอ่ะ
นี่หางดำๆอ้ายยาอุ้ย
ไอ้ยา
เอากลับเสีย อย่างเงี้ยครับ เจอครับอู้เดี๋ยวคุณเสีย เอากลับไปเสีย สาม จะมาอยู่วะ นี่จ้า เป็นไดโดนวะโดนวะ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ครับสวัสดีเด้อนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านและก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ของนักเป็นมวลน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม สำหรับคลิปนี้จะเป็น EP แรกนะครับของปี67เด้อนะครับผม ก็ถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่นะครับผมสวัสดีปีใหม่ FC ทุกท่านและก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม สำหรับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องนะครับเป็นอย่างทำอย่างก็ขอให้ประสบความสำเร็จในปีใหม่นะครับผมเนาะ ครับ ปีหน้าครับขอให้ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสุขๆมันๆนะครับเพชรยังก็ได้ กินยังทำยังขอให้สุขๆมันๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไป ล่าหนูเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ มีนัดกันกับนวิทย์นะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดัก กับนะครับผมไปล่าไปหาหนูเนาะนะครับผม อยู่แถวๆที่เดิมนะครับแถวๆท่าลาดนะครับผมแถวๆราชสารนะครับผม หลังราชภัฏเนาะนะครับตามมาลุ้นมาติดตามกันว่าสิมานบ่นะครับเบิ่งอุปกรณ์ครับผมเตรียมเรียบร้อยแล้วแต่ว่าคลิปนี้ เอามอเตอร์ไซค์ไปเด้อครับผมนี่นะครับ อุปกรณ์มีกับเล็กกับบ่วง20หลังนะ กับ10หลังนะครับ แล้วก็ บ่วงดีดอีก20หลังนะครับผม มาลุ้นมาติดตามกันครับมันๆนะครับผม พร้อมแล้วนะครับไป ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายสองครึ่ง เด้อพี่น้องเด้อ บ่ายสามนี่แหละ กำลังจะบ่ายสาม ลองเบิ่งครับว่าสิมานบ่นะครับผม แต่ว่านาวิทย์ออกไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวเราตามไปที่หลังครับ ไปครับผมพอกันอยู่หมายเลยครับ ท่าลาดครับผม ราชสาร เอา นี่ไงนาวิทย์ <laughs> สวัสดีครับ โอ้เป็นไงล่ะเป็นไงหมาหมายเหรอ ทาบ่ ที่เด็ดกว่าเด็ดกว่า เอามันเกี่ยวหรอมันเห็นครับเอา มันเกี่ยว เอานี่ครับขวยแหลกเอา เดี๋ยวใส่ไปตรงนี้เด้อเอาผมดูเสื้อหมัน นาวิทว่าหนูลงขาวเนาะใส่ลองเบิ้งเอา สองขาวสองขาวตัว ไฟกี้ฮ่า
เอาลองไป ดีๆ อันนั้นหมอผมกินไม่ใช่เหรอ เอาผมกินไม่ผมมา อยู่ในกระเป๋า
แสดงว่าได้ละอ๋อ นี่ไป นาวิทบอกว่าใส่ชิดๆฟังไว้ครับ <laughs> ก็สันหนูมันจะเข้าข้างหลังเอาลองเบิ้ง เข้าข้างหลังข้างหน้าก็มา <laughs> พอแค่อยู่พ่อเนาะนี่ ปึ๊บแล้วก็ นี่ครับน้ำหอมนะกัลยาณีนี่ เด็ดอยู่เด้อ <laughs> นี่8 ปีแล้วไปเฮา มาไงกู <laughs> นี่เป็นไม้สุดท้ายของเฮาเนาะแต่สิย่างอ้อมไปพูดออกมานี่ก็สุดนี่ก็สิเบิดพอดีครับบ่วงเหลืออยู่ประมาณ12 13ขั้นนะครับคุณนวิทย์แต่ใส่กับเหลือ3กับเนาะไปครับผม สำหรับมื้อนี้รวมทั้งเบิดแล้ว กับเหล็กเฮามีอยู่ ประมาณ20กับนะครับผมรวมกับของนวิทย์แล้วเนาะของนวิทย์มี10กับนะครับ ที่นี่ บ่วงสิ่งมีอยู่20หลังนะครับผม แต่ว่าคอยวิ่งข้องให้ใส่เด้อพี่น้อง หนูอยู่นี่ผมก็งงๆอยู่ บ่ค่อยพอข้อง ของครับน้องหอม รุ่นกับเหล็กไปเบิ้งหลังสุดท้ายครับนี่ บุญขว้างครับ โอ้บุญขว้างพี่น้องเอ้ยพุ่น <laughs> งามบ่ครับพุ่นไปพุ่น งามไปพุ่น พุ่น เอา ถามมาลุ้นกันตอนจามครับพุ่นคุณครับข้องงามแห้ง ผมมาเบิ่งพุ่น เอาไปจวดครับผมมันๆ คุณนวิทย์ <laughs> ไปครับ สิได้จวดบ่มื้อนี้สิได้จวดบ่ ไปครับผมแต่ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่บ่วงเขากับท่านได้ใส่เบิดดอกเหลือประมาณ10หลัง แล้วเดี๋ยวต้องมรสุมลงเบิ่งครับ ตอนนี้คือพอข้องใช้เสียบอย่างเดียวโอ้เดี๋ยวข้องอยู่ตรงฝาทรงผุนหลายหลายครับ อาจจะได้ยิงกันอยู่ดอกแรก <laughs> คิดว่า ไปครับผม โอ้คุยยังนี่ มันคุยนี่บ่ที่หน้าวะ
นี่เนาะ เสียงแลนไปทางไหนนะ
โอ้จ้ะ นี่ดีละ เอานะครับผม วันนี้ก็เบิดพอดีแล้วกับเฮาเนาะนะครับผม เดี๋ยวผมกับนาวิกกับสิพากันแคมป์อยู่ตรงมุมนี้เด้อนั่นตรงไอ้ ต้นบักม่วงนั่นน่ะเนาะเฮาสิแคมป์ไว้ตรงนี้เนาะนะครับผมตอนนี้ก็เข้าตรงที่ไอ้เดี๋ยวว่าตัวนั้นมันยังเขียวอยู่นะครับมันก็จะได้ ต่างฟองต่างหยังเลยนะครับตอนนี้โอ้พร้อมเกี่ยวแล้วผมว่านี่บ่เกิน2 มื้อเนาะ 2-3 มื้อนี่เดี๋ยวคนก็มาเกี่ยวแล้วครับพอดีแหละโอ้หมายสวยแห้งครับผมทำมาลุ้นมาติดตามกันครับผม ฝากกดติดตามมันนะเด้อพี่น้องเด้อทำมาลุ้นมาเป็นกำลังใจกันครับ ฝาก เฟซบุ๊กหน้าวิทย์หันษาครับในเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากกดติดตามเพิ่นนำนะครับผมทีมงาน สายหมวนกันนะครับผมไปเฮ้า พากันมาตั้งแคมป์อยู่ต้นมะม่วงแต่ต้นมะม่วงตรงนี้นะครับเดี๋ยวประมาณจัก ตอนนี้ประมาณทุ่มนึงเนาะ เดี๋ยวจัก2 ทุ่มที่พยายามรอบแรกนะครับ พอยามรอบแรกแล้วก็ ตีหนึ่งก็สิไปเก็บจะพากันไปกู้เลยนะครับเพราะว่านาวิทย์ติดธุระเนาะนะครับติดธุระมีธุระประมาณตี 2นะครับแต่สิพาเก็บกู้กลับเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับผมตามมาลุ้นนะครับมันได้เวลาดอก บ่มีแนวกิน <laughs> บ่มีแนวกินแรงครับต้องไปหาแนวกินแรงก่อน เบิ่งว่าสิหมานว่าเขาสิได้ กินปิ้งเขียดได้กินปิ้งอยู่ <laughs> โอ้ยฝุ่นก่อน
สุดๆอยู่
เบิ่งมุมนี้ก่อนก็ได้ไปสุดปุ่นก่อนได้
ฮะ
เบิ่งนี่ก่อนก็ได้เอ้า อุ้ยยะ ผมเอง บังงาไหม อุ้ยโดด อุ้ยล็อกไว้ นี่ มึงที่ไปไหนมันนี่
อย่าหนู
ฮะ เอ้า มันก็เป็นหนัก หนักหนักอยู่ โอ้นั่นดิ นี่ดิ มันมีสองตัวพุ่นตัวนึงอยู่พุ่น น่า
ตัวมันเลย
เดี๋ยวเอาก็ได้พี่นะเอาลืมแล้วลืมแล้วลืมแล้ว พุ่นตัวนึงน่ะ
ไปแล้ว
มันไปแล้ว เดี๋ยวปืน
เออมันตัวเลย
มีสองตัวดิหน้าไม่เห็นบ่
เห็น
เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเราก็เบิ่งครับผมแต้มแรกมาแล้ว
เอานี่นะครับคุณ
โดนไหม โดนไหม
หนักโดน
น่าจะโดนอีกแล้ว
อ๋อลูกดอกไปใส่
อุ้ย
ขามฝากคุณนะ
มันไปน้ำลูกดอกได้หนูหามันเถอะ
ที่ไปกับลูกดอกเอาอยู่
<laughs> ยืนนะ <laughs> เมืองดีดีเลยยิงหนูตั้งต้นไม้ก็เอาลูกดอกอันนี้ยิง มันลอยไปน้ำลูกดอกอะ เอาเส
ถึงมานะที่อยู่เอาอยู่
นั่นเด้เอาพ่อหลับก็ต้องขามไปนะเนาะไปรถเลย เดี๋ยวให้นั่งกินดีกว่าเฮ้ย3 ตัวเขาอิ่มแล้ว ครับหน้ายังก่อน
ครับ
หน้ายังก่อนหน้าเพิ่น
มาเทียบ
เอาหน้าเจี๊ยบ เดี๋ยวผมเลย หน้าดึงไว้เด้อ
ลูกดอกผมไปทางไหนเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวตัวนี้เข้าไปหาเห็นนั่งกินดีกว่าครับ เฮ้ นี่ โอ้นี่ตัวนึงตัวนี้ตัว นี่ โอ้นี่ตัวนึงไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้
แหลนสวนเลย
โอ้มี2 ตัวครับมึง มาดึง ดึงอีกนี่เรียบร้อย <laughs> เอ้ยตัวหนึ่งมันแล่นลงมามัน แรงว่ายุ่งเทิงของกินน่ะ ผมก็ตกใจเหมือนกันผมนึกว่ามันตัวเดียวกันใช่หรือเปล่า มันโมเมนต์มันไม่ได้ไปเป็นคู่มันไปเป็นฝูงเนาะ มันกวนไปเรื่อยเนาะ เอา พอแล้วเฮายังไปหารถเลยเฮาบ่ต้องขับไปเบิ่งถ้ากู้ที่เดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมกลับ ใส่แล้วก็กู้เลยถ้าเก็บที่เดียวเลยมีธุระเนาะเทื่อมันเอา ไปเอา นี่ อย่างที่3เอานะครับผมหลังจากที่ พากันใส่กับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เลยมาตั้งแคมป์พอมาตั้งแคมป์แล้วปุ๊บ ก็เลยพากันไปหา แนวมากินแรงนะครับผม ได้หนูทองขาวมา3 ตัวเนาะนะครับผม ทีนี้ก็พากันสีพากันย่างกินกันในสองคนครับบรรยากาศ เป็นไงครับผมนี่ ย่างหนูนะครับ สุดยอด ลมเริ่มมีลมมาเด้อพี่น้องเด้อบ้านี้แต่ลมมันสีเย็นๆพร้อมครับแก้ว เอ้านะครับผมย่างเสร็จแล้วเด้อหนูเฮานี่นะครับผม
อืม
ไปได้น่ะ
แซ่บครับ
แซ่บป่ะมากันนะโอ้
ยอด
นี่ครับพี่น้อง สวย เพื่อเอาจวดมาที่นี่
ผักเก่า
เสียบเสย นี่แหละเสียบเสยครับมา เอากินแนวอื่นตัด
ๆกระดูก กรอบดีขนาด
นะครับ สุดยอด
โอ้
เหงาทรง
วายุขาวๆ
เออ อายุ99สั่น
มันต้องกึบกว่านะ อืม
เอาไปบ้านกินเขาแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปกูกลับเด้อพี่น้องเด้อ จุดๆครับ ได้เวลายามกลับครับผม อันนั้นขาวๆว่าแม่นบ่ มาเบิ่งมาลุ้นกันกลับว่าจะมานไหม
มีคุ้ยบักแยงด้วยนะที่ว่า มาใส่มือนั้นนะจักมันแล่นทางใด
แล้วใส่ไปอีกวะ
ใส่ไป
อ๋อใส่กันนะลังมึงกันนะ
ใส่หวยมันอยู่พุ่นเนาะมันมาใส่มึงนี่
เดี๋ยวมึงดู กลับแรกครับผม มันได้
มันดำๆน่ะ
เป็นหางดำๆอ้ายยา
ไอ้ยามาแล้ว
โอ้ไงครับเห็นว่านั่นครับ อุ้ยสุดยอดอุ้ยปอด ปอด
โคตรไง
เป็นโล่อะ แก้วกันนะปอดเป็นโล่ครับ
เนี่ย
ปอดเป็นโล่ตัวเนี้ย ปอดมันใหญ่แห้ง
ผมมาแล้วมันออกว่ามังนี่
ปอดโคตรใหญ่ครับ
เรียบร้อย
โอ้โหใหญ่แห้งอีหลีโอ้โหมัน กลับแรกนะครับเนี่ยโอ้สมพ่อนะนาวิ
ต้องทีเด็ด
ทบอกที่เด็ดเยอะ ไม่ธรรมดาโอ้ยหิวหางนี่หิวหาง ว้าตัวนี้เป็นโล่ของว่าเนี่ย
หาไง
โอ้เป็นโล่เป็นโล่อะหนักอะ หนักแห้งอะ เอ้ยไงกู โอ้ยได้ไปอีกได้ไปอีก
มาแล้วดำคือดี
ป๊อมันตัวใหญ่ครับจี
อืม
ป๊
อ้วนดีพี่น้องครับ
อสุดยอด ไปเฮ้า
ไม่ผูหรือแม่ไห้ม
โอ ยเด้ หมูเมีย
หนูแม่
เป็นได
โอ้ เป็นสี่
คือวางสันเนาะ คือเก่า
มิกกี้
เงียบครับครับสองเงียบ ผมว่ามันเลียนลงให้หน้าไปแล้วมันกินเขาบน
เหนียวมูนิงหลีก
มุนเบิด เอา สำหรับดอนนี้ได้หางหนึ่งก็ถือว่าหมานอยู่ครับ นี่
หางไงอยู่
โอ้หางไงวอม <laughs> เบิ่งปูมือผมครับ เบิ่งปูมือผมกับหาง โอ้ย เอาจุดที่สอง นี่เห็นแต่เสือกแดงๆเอากลับเสีย
เอา
เอายังอยู่ที่เดิมตัวเจ้าของ <laughs> เอ้
ร้อย
ยอย่างเงี้ยครับว้าวดวิดหวานเลยลิ เอ้ย
บอกแล้วทีเด็ด
โอ้สุดยอด
อ้าว
ปาดกระตัวใหญ่เท่ โอ้ โอ้อ๋อ ป๊ปันเด้สู่ตัวแรกบ่ได้แต่ว่ากับปาดคือมุนเถอะวะ เดี๋ยว ปกติมันติดจังสีมันบ่น่าจะมุนนะหรือมันมีอีกตัว
บ่แน่คือกันครับอาจสิมีตัว
มันคือมุนคล้ายๆติดบ่วงสิ่งเลยไหม ปาดตัว
แล้วก็แต้มสอง
เอ้ ยสองครับโอ้ อุ้ยหน้ามันใกล้กันเลยว่ะ
ใกล้เคียงกันครับ
ใกล้เคียงกันเลย แต่ว่าตัวสองนี่หน่อยกว่าจังหน่อย สุดยอดว้าวถั่ว
แล้วตัวสอง
โอ้ ตอนนี้เขาหยามมา3กับได้2ตัว ไอ้โบเมน4กับ4กับได้2ตัวอันนั้นกับสายมัวเนาะสายมัวจะไปขึ้นตอมต่อครับ <laughs> อันนั้นมือไหม เนี่ยของนาวิทโอ้สุดยอด โอ้นาวิทธรรมดาครับป้าแต่ว่ามันตัวใหญ่อีหลีเด้ คือขวดตัวเดียวอิ่มนะครับ <laughs> ตัวใหญ่แห้ง ไปต่อ
มีจับสามอีก จะให้เบิ่งกล้วยเลยน่ะนี่อ่ะใหม่ๆ นี่อ่ะ นี่ เพิ่นครับใหม่ๆมื้อนั้นมายังบ่มี
โอ้นั่นหูเขียวนั่นสดๆเลยนะดินยังเปียกๆเลย
กลับเสีย
เอากลับไปใส่
เอ้ากลับเสีย
โอ้นี่โอ้เรียบร้อย
โอ้ยนี่แหละโอ้
เรียบร้อยแล้ว โอ้ยหวานกันดูโอ้ใกล้ๆกันเลยพี่น้องท่าน นั่นนะครับเห็นว่าหมายนั่นตัวแรกตัวที่สองนี่เท่าไหร่อยู่โอ้ย พอมีแต่บอกใหญ่ ดีครับโอ้ยหมาน ป้าถู โอ้ สามปาด ปาหนักหนักโอ้ยหนักยัง เอ้ย พามีแต่ตัวใหญ่ๆอ่ะ มีแต่ใส่ ขวบ2 ขวบไหมนี่ใส่2 ขวบครับเนี่ยพาดหนักเลย3 ตัว อุ้ยโหด อ๋อดู นาวิทกระตาไล่กันเลยว่าจวดกันไหล หนูน้อยนี่บ่เห็นโอ้ผมกับบ่เห็นคือกันครับ ผมยังยางไม่ได้จึงเห็น ปอดขุยมันใหญ่อีหลีที่พี่น้องเบิ่งครับ ปอดขุยโคตรใหญ่
มือมาบ่มีขวยเลยนะ
โอ้แม่นตอนเข้ามาบ่มีขุยเนาะ
แม่นมื้อนี้มามี
ผมว่ามันมีหลายตัวเด้มัน
แล้วก็เรียบร้อย
ปอดขุยมันหลายเลย
เนี่ยครับเพิ่นนะโอ้ย
ปอดเราหูมึงหูมันครับปอดหูบุกไงอ่ะ
ใหม่
ไปเฮ้าต่อจวดปอด
ต่อ
3 ตัวดักเลยด้วย ใส่เนาะ เป็นไง รุ่นครับรุ่น มันมีขวย
โอ้ยกลับคือเก่า หนูหน่อย
โอ้หนูหน่อยโอ้
แล่นเข้าหูไปโอ้นั่นนั่นนั่นมัน
เห็นว่า
นั่นน่ะเดี๋ยวนี่
นี่ ยิงข้าวหูเลยนะ นาวิเจตยังสู้ฟัง อยู่ปะ เป็นได้
ถึกแล้ว ถึกแล้วครับ
ยังไงหนูยังนำน่ะ โอ้ยหนูตัวขาวโอ้ยโอ้ย ไปถือกลับผม โอ้โห
โอ้นกกูดะ
นกโอ้โห ตกใจหมดครับมึงหนูขาวดี เรียบร้อย เนี่ยอยู่ในหู มันบ่เป็นหูหนูทองขาวด้วยครับแต่ว่ามันตื่นพวกผม เพราะมันตื่นพวกผมมันเลยเข่าหูมันเข่าหูเข้าไปก็จริงนะครับแต่ว่ามันบ่กล้าเข้าไปเลิกเพราะว่ามันยังระแวงเจ้าของหูอยู่เนาะน่าเนาะ
แม่น
มันก็เลย มาจูอยู่หม่องปากหูเพื่อคิดว่าจะให้พวกผมหนีก่อนแล้วมันจะสิออกมานะครับ จวด หมายต่อไป เป็นได้ สิได้หิวหางบ่
เอ้า
เอา
ตีบ่อยู่
อ้า เอ้ยถึงหนูตัวอีกแล้วติงไม่น้องป้าติงมันจะเป็นยันเป็นขึ้นมือนั่นเด้อ
โอ้ยครับ
เดี๋ยวเข้าไปนะ หน้าเขาเฝ้าไปด้วยเฝ้าเข้าไปหน้าเฝ้าเข้าไป
เดี๋ยวข้านึง มันอาจสิถึกขาถึกหยังบ่
อุ้ย
หนูใหญ่หนูใหญ่
โอ้นั่นมันอยู่ข้างๆกลับมาน่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวคืออะไร
ผมจะมาดีกว่า นี่จ้า ว้าตัวใหญ่
โอ้ตีพออยู่
ตีมาอยู่
ปาดผมก็ว่าอยู่
คือปอถู ปอถูตรงนี้ครับผมว่าอยู่เป็นยังขึ้นมาอยู่ครับมีแต่ใส่นี่เลย
ใครอยู่นี่
ปอถู มีแต่โล่น่ะเป็นโล่หนูอ่ะแต่ละตัวเนาะหน้าเนาะ
แม่น
ปอถู อูเนี่ยมาปลาติ่งแขกผมมองว่าหัวกระติด
หนาผิด
ผมมองว่าหัวกระติดนี่แหละใบไม้นี่แหละ เพราะมันติดดีอยู่ มันติดกับข้อมันดีอยู่แต่ว่ามันแน่งดีดนะครับดันกลับนะครับ เนี่ย โอ้ สีตัวมีใส่เดียวกันเบิดเลย แล้วหนูนะครับพิสูจน์ เนี่ยมันบกุยครับหนูแถวเนี่ยเป็นตะกิน กินคือบ้านนอกผมเลยครับเนี่ย หนูแผงตกนี่ครับดูเบิ้ง สาเหตุที่เขาเจ้าเอื้นแผงครับสังเกตคนหนีอยู่หลังเห็นไหมเนี่ยมันเป็นแผงคือจังเม่นครับเนี่ย เขาจะเอื้นหนูแผงเนาะน่ะเนาะ
แม่น
นี่เนี่ยครับมันเป็นแผงคือจังเม่นนะครับ ให้สังเกตคนอยู่ข้างหลังครับนี่เห็นบ่มันคือจังเม่นเห็นบ่ครับ นะครับผมเก็บครับผมแต้มที่5 เรียบร้อยอันส้มบ่วงท้องแดงท้องเหลืองเนี่ย
ร้อย
มันมากคนละ300ขั้นเลยเดียว ลืมไปอยู่ตัวทีบตัวเดียว เปลี่ยนไปอยู่ตัวทีบตัวเดียว
แม่นมาหลาย
กันนะ ประเทืองมีอีกตัวนึงดิมีวะ
โอ้นั่นน่ะมี เขาหูไป
ตัวใหญ่วะ เป็นได โดนบ่โดนบ่ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้บ่ต้องกลับบ่ต้องกลับเดี๋ยว เดี๋ยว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 ตรงนี้ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติดดังติดดังในเดียวเรียบร้อย น่าใครเชือกใครเชือกใครเชือก ติดดังน้อยเดียวเอง มา กับหลังสุดท้ายครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ไหนดูซิใส่แบบงูๆเลยครับกลับเนี่ย <laughs> ใส่แบบงูๆอยู่ไหนวะ
นั่น
ยังอยู่ที่เดิม
ยังอยู่ไม่งง
<laughs> ก็อยู่โง่ๆแบบโง่ๆเหมือนเดิม เอา ไปแล้วกับบ่วงหลังสุดท้ายครับผม สองบ่วงสองหลังสุดท้ายผู้ แต่ว่าควายหนูควายเนี่ย ยังอยู่นะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันเป็นหนูทองขาวหนูผูก เนี่ยสุดท้ายอีหลีร้อนแล้ว เดี๋ยวเบิ่ง ว่ามันยังอยู่บ่ เพราะว่ามันอยู่แล้วหนู ควายเนี่ย สิ เขาข้อก็แป๊บปะนี่ทางหนาวนี่ ดินของลุงเห็นบ่ อันนี้น่ะ
โอ้หูด
อันนั้นบ่หูด
แต่บ่ถือ
อันนี้หูดเอ้าแล้วก็หูดแนวนี้ หนูไปจังไหนมาจังไหน สรุปแล้วนิ่มซิ่งครับ บ่ถือ หูดบ่ถือ เปลี่ยนหมองได้วันมาใส่หมองนี้ สุดท้ายแล้วครับสรุปแล้วได้6 แต้มเนาะ รอบเดียวนี่แหละได้6 แต้ม นั่นได้ผมบ่วงผมเห็นว่า ด้านหน้าจะลืมเอาเลยไม่แค่นี้แหละ ใส่บุญแล้วแค่นี้แหละ
เนี่ยบ่วงผมมือเลย หาย
<laughs> โอเคครับผมสรุปเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันที่แคมป์เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ หมดแล้วกลับห้องวันนี้ ไปครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนครึ่งพอดีเลยพี่น้องนะครับ ไป สรุปผลงานกันที่แคมป์ เอาสรุปผลงานครับผมทีนี้ ได้กี่ตัวหมานอยู่นะครับผมเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมก็พามา ไอ ดักหนูเนาะนะครับ มากับนาวิทนะครับนัดกันกับนาวิทไว้นะครับ ผมที่แรกว่าก็อยากจะชวนนาๆหลายๆท่านมาอยู่เนาะครับ แต่ว่าผมบ่พร้อมนะครับ ที่นี่นาวิทกับ แบบว่าสายเดียวกันนะครับ สายลุยนะครับ ได้บ่ได้กับบ่ได้ซีเรียสนะครับ <laughs> ผู้นาวิทเนี่ยผมก็เลยแบบ เออไว้ใจได้นะครับ ผมก็เลยชวนนาวิทมาสองคนมาแบบปูปูปลาปลานะครับ ผมสรุปแล้วผลงานนะครับ1 2 3 4 5 6 6แต้มนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงหัวตอนหัวค่ำได้อีก3นะครับสรุปแล้วเป็น9แต้มเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผม หนูพุก5ตัว แล้วก็หนูทองขาวอีก4ตัวนะครับ ผม โอ้มันหมานนะครับนี่ที่กับนาวิท4ตัวมีตัวยังไงครับ แต่ว่า ตัวนี้ที่เด็ดครับ <laughs> นาวิทยิ่งเอาจังไดดอก เดี๋ยวถ่ายไปเบิ่งในคลิปกันนะครับ ผม โอ้แต่ว่าสุดยอดเลย นะครับ แต่ว่ามีอีกเด้ออยู่หมู่ควยนี่มีอีกครับผม สำหรับกับนะครับ ที่อุปกรณ์ที่ใส่ก็เป็นกับปุ้งเดือนเด้อพี่น้องเด้อขี้ไต้นะครับ แล้วก็ น้ำหอมหน้ากะลยานี่นะครับฝากไว้นำกันแล้วกันนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยังมากมายนะครับ กับพ่อท่านกูด้วยครับผมเพราะว่าไอ้ นาวิทยังมีหลุดอีกอยู่สองเท่านะครับ เพราะว่า นาวิทก็ต้องออกงานก่อนนะครับปกติตุลานะครับ ผมก็ต้อง ไปเฮ็ดงานนะครับ แล้วก็ เขาก็ต้องได้แยกย้ายนะครับ แต่ว่ากลับไปพ่อท่านกูเด้อนะครับ จะให้นาวิทนะ กู้ให้ตอนเช้านะครับ เพราะว่านาวิทก็เห็นมาแล้วนะว่าหมูผมใส่อยู่ใส่เนี่ยนาวิทยังสิได้รุ่นอีกอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้านาวิท มายามกลับแล้วตรงใดที่นาวิทได้จะให้นาวิทถ่ายรูปมาให้ครับอัดคลิปมาให้นะพี่น้องเด้อนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ผมกับนาวิทบ่มีหยังมากมายนะครับ ฝากกดติดตามนาวิทในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมสำหรับ Facebook นาวิทนะครับก็เข้าไปติดตามผลงานของนาวิทได้นะครับกับไปน้ำกันนี่แหละนะครับ ผมอยากเห็นนาวิทได้หมานบ่หมานหรือว่าได้ไปยังแน่ก็เข้าไปติดตามในช่องวิทย์
วิทย์หันษาครับ
ครับผมฝากติดตาม ทางทีมงานในเด้อนะครับ ทีมงานสายมัวนะครับ วิทย์หันษาขับนะครับ ผมเข้าไปกดติดตามผลงานของนาได้นะครับฝากไว้น้ำกันแล้วกันนะครับ ผมสำหรับมื้อนี้ผมกับนาวิทก็ไม่ยังมากมายนะครับ ขอลาไปก่อนพอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ผมกับนาวิทก็ขอบคุณและสวัสดีครับ สุดยอดครับผม
มันหมานมาเนี่ย
ยูสุดยอด สองคนกับมาเด้อนะครับ
โหดขนาด
แต่ว่าผมจะขอหนูนาวิทกลับบ้านตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ไป โอ้ บ่ธรรมดาดาวิดก็สิได้รุ่นอีกอยู่เอื้อนเจ้ามันประมาณก็ถ้าเป็นรุ่นน้ำดาวิดเอา ไปครับผม ขอตัวเด้นาวิทดีว่า
ตัวทำมานะ
เย้ยมันติคิวแข่งข่าวได้นี่ เดี๋ยวผมขอตัวนี้ก็แล้วกันเด้ออ้วนกันมัว
อ้วนดีขนาด
ขี้โกงได้พี่น้องเขาตัวเดียวแต่ว่าเสียตัวนี้